สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเสี่ยหยองสองล้อซิ่งนะครับผมหรือช่อง Two Lane Channel นั่นเองนะครับผมก็วันนี้
<laughs>
วันนี้เรามีรถคันใหม่มารีวิวครับผมนะ
เดินทำไม
ซึ่งเราไม่ได้รีวิวรถมาค่อนข้างที่จะหลายเดือนแล้วเหมือนกันเพราะเนื่องจากว่าพิษโควิดนั่นเองนะครับผมโอเคนะ
ว่าหลง
เรามาอ่ะเปิดโชว์ให้ดู แล้วมาดูอุปกรณ์แต่งคันนี้กันเลยว่าแต่งอะไรบ้างครับผมนะ ข้างในเป็น
ระบบนิ้วสะกิด
ระบบนิ้วสกิดอ่ะให้ดูว่ามีอะไรมั่ง ตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นปั๊มอะไรนะแต่น่าจะเป็นปั๊มแต่งแหละ ส่วนในเบาะนี่คงไม่มีอะไรแล้วแหละมีกล่องโง่ๆมาหนึ่ง ในเบาะนี่ กล่องไม่ได้ remap มั้ง อันนี้ใช้เบนซิน นะครับผมแล้วกูจะบอกทำไมวะถามจริง
เครื่องต้องใช้ดีเซล
ใช้ได้ดีเซลจบไหม นี่สเตอร์เบอร์อะไรวะสิบห้าป่ะเนี่ย เบอร์อะไรวะห้าอะไรวะ เออใช่อันนี้สเตอร์หน้าสิบห้าส่วนนี้เป็นสามสองใช่ไหม สามสองหรือยี่สิบแปดวะเดี๋ยวดูก่อน คืออะไรวะหาไม่เจอ ใส่เบาด้วยชีส น่าจะยี่ประมาณสามสามสิบไม่ก็ยี่สิบแปดอันนี้ไม่รู้นะส่วนดุมไปดุมเจาะดุมเจาะแบบนี้เลยนะ ได้ยินเสียงไหมทุกคนน่าจะได้ยินอยู่ ส่วนขอบ ส่วนขอบอันนี้ไม่แน่ใจนะเป็นสีแดงกับรถเลย เนี่ยให้ดูโลโก้ดิให้ดูโลโก้หน่อย ดูโลโก้หน่อยดิ ยางหน้ายางหลังสี่สิบ สี่สิบทับเก้าสิบเอ้ยยางหน้าสี่สิบทับเก้าสิบยางหลังห้าสิบทับร้อย นะครับผมนะ ส่วนท่ออันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นท่ออะไรนะเนี่ย อันนี้ผมไม่ค่อยรู้เรื่องรถแต่งรถเครื่องแต่งอะไรมากเลยนะนี่ให้ดูท่อให้ดูท่อดูตาโลโก้หน่อย
ตาโลโก้หรือสติกเกอร์ติดมั้ย
ไม่มันเป็นโลโก้มันติดอยู่ไหมเออ นะ ส่วนมีอะไรให้ดูบ้าง
ไม่น่ามีเยอะ
อันนี้ยางหน้าเป็นอะไรวะ ยางหน้าเป็นสี่สิบห้าทับเก้าสิบเออกูบอกสี่สิบทับเก้าสิบเจริญพรแหละ นะ แล้วก็นี่ ขาตั้งน่าจะเป็นเลส ขาตั้งเลส ลูกจีน ที่คนนิยมแต่งกันเยอะครับผมนะส่วนอาร์มอาร์มอะไรวะ ข้าไปยืนมาสองนิ้วนะเห็นไหมน่าจะยืดมาสองนิ้ว โอเคนะนะ ส่วนน็อตอันนี้ ไม่มีอะไรให้ดู <laughs> ไม่อะไรดูวะคันเนี้ย
ลูกอะ
ลูกน่าจะลูกเดิมแหละกูดูมาเกณฑ์ดูไว้เนี่ย โอเคลูกเดิม
ลูกเดิม
ลูกอะไรเนี่ยคันเนี้ย ใช่เหรอวะ ใช่เหรอ ใช่เหรอใช่เหรออ่ะให้ดูเบาะให้ดูเบาะเบาะของดีเบาะของดี ไปซื้อบุหรี่แน่เลย เบาะตามตามคำที่ขึ้นแล้วผมนะ สีแดงเลือดหมูใช่ไหมสีเนี้ยเรียกว่าสีแดงเลือดหมู
รถหมู
เอออันนี้แดงเลือดหมูเพื่อเข้ากับทรงรถครับผม สวยไหมสวยไหม
อืมได้อยู่
ได้อยู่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  อันนี้เรียกว่าอะไรวะ ปอกปอกปอกมือปอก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 มือปอกมือ
ปอกปอก
ไม่เจอแล้วมึงเอ้ย เอาละขอคนละหนึ่งไลค์สำหรับการฟังเสียงคันนี้ครับผมนะเนื่องจากเรา เนื่องจาก ขอคนละหนึ่งไลค์ครับผมนะก่อนที่จะฟังเสียงของเจ้าเวฟคันนี้ครับผมนะ
จะใส่เป็นแว่น วี อาร์ อยู่แล้ว
<laughs> เลย โอเค กดหนึ่งไลค์กันยังแล้วแล้วก็หนึ่งติดตามด้วยผมนะเสียง อันไพเราะคันนี้มาเอาฟังเสียง
โคตรไพเราะ
ฮะ
ไพเราะหูดับไหมนะ
หูดับไหมเหรอ เรามาฟังกัน เสียงประมาณนี้ครับผมนะ ตากล้องหูตาหูดับยัง
อ๋อ
มาเดี๋ยวให้ฟังเสียงรอบต่ำ
ฮะ
เดี๋ยวให้ฟังเสียงเนี่ย
เสียงเราต่ำอีก
เดินหอบกระแทกกันไหม โคตรสุดทุกคนนะ ยังไม่ยัง คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆครับผมนะสำหรับช่อง Two Let Channel ครับผมถือว่าเป็นช่องใหม่ที่เปิดกับเสี่ยหยองสองล้อซิ่งนะครับผมก็ อย่าลืมที่จะกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับผมก็ อาจจะมีเรื่องระยำมาเข้าช่องนี้ด้วยผมอย่างเช่นคลิปภาคนรกอะไรนี่ผมกำลังคิดอยู่ว่าช่องสำรองจะทำอะไรดีอาจจะต้องเป็นช่องรถล้วนๆครับผมนะ โอเค แค่นี้แหละบายมาเดี๋ยวกูแสดงเราเล่นเราเล่นอ่ะแค่นี้แหละบาย
Keren sekali.